มาตีหมุนดี
ปั๊มเลยเต็มที่เร็วๆ
หมุนดี อย่าไปย้อนมันหมุน
ม้วนเข้ามาอัดเข้ามา
ตั้งคันไว้
เอาครับเอาครับดูตั้งคันสูงๆเร็ว
เออตั้งไว้ หมุนเข้ามา
นะครับ หมดเหมือนจะหมดแรง <laughs> เหมือนจะหมดแรงแล้ว
อยู่
คนนี่แหละ
หมุนเข้ามา
เอาครับดูเลยดูเร็วเร็วเร็ว มาลุ้นกัน นี่ครับ
หมุนเข้ามาดิตั้งคันไว้ดิ
ดูทรงดูทรง
เออใส่วางข้าวไว้เออ
<laughs> มาครับดูทรงครับ ดูครับ
และ
มันจะเป็นไง
หมุนขึ้นมาเลยงัดขึ้นมา
ยกขึ้นมาเลยโอ้โหโอ้โหโดดโดดโดดเอาขึ้นมาทางนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนักมาก
โอ้ย
แรงเยอะมาก
เป็นไง
แรงโคตรเยอะ
โอ้ยเยี่ยมเลย
แรงอย่างเยอะ
สวยงาม